Get it change เปลี่ยนคุณให้เป็นอีกคน เปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ Don't be the same, don't be the same baby. Get it change เปลี่ยนคุณให้เป็นอีกคน Get it change, get it change. Hey, backward, backward.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคน
เพชรค่ะ
พลอยค่ะ
ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 10:25 ถึง 10:30 ค่ะ ทางททบ 5
ในรายการ Get It Change เปลี่ยนคุณให้เป็นอีกคนค่ะ
Get it change ใช่แล้วรายการดีๆ อย่างนี้นะคะ จะมาอัปเดตเทรนด์แฟชั่น
อืม
แล้วก็บอกเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับความงาม นวัตกรรมใหม่ๆ ที่ทำให้ผู้หญิงอย่างเรานะคะ
อืม
เปลี่ยนเป็นผู้หญิงที่ดูดีและก็มีเสน่ห์ค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะสังเกตไหมว่าอากาศเนี่ยทั้งฝนตกทุกวันเลย
ใช่เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวชื้น สับสนไปหมดเลยอาทิตย์นี้แย่มาก
สับสนผิวหน้าเราก็สับสนนะ
ใช
เราจะทำยังไงพลอยมีเคล็ดลับจาก2ดาราสาวนะคะ
่
ที่จะทำให้ผิวหน้าของคุณกระจ่างใสเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าเขามีเคล็ดลับอะไรกันบ้าง
ล่าลานี
สำหรับน้องเบลล่ารานีเขามีเคล็ดลับอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าทุกครั้งเนี่ยเขาจะต้องล้างหน้าให้สะอาดมากๆ
ยังไง
แล้วยังไม่พอคืออย่าเปลี่ยนเครื่องสำอางบ่อย
เพราะน้องเบลล่าเขาก็บอกว่าเขาผิวแพ้ง่าย
อืม
ถ้าเราเปลี่ยนบ่อยๆเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าส่วนผสมของเครื่องสำอางแต่ละอย่างเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม แล้วก็อีกคนหนึ่งสาวสวย 2,000 ปี พี่ต่ายเพ็ญพักสิริกุลนี่คือพี่ต่ายบอกว่าทุกครั้งนะไม่ว่าจะกลับบ้านดึกแค่ไหน ก็ต้องทำความสะอาดผิวหน้าเห็นไหมอันนี้เป็นเคล็ดลับอันแรกที่ทุกคนบอก ต้องทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดมากๆ และอีกอย่างก็คือต้องบำรุงครีมทั่วหน้านะคะ จนถึงคอเลย
แต่ว่าวิธีการแต่งหน้าก็เหมือนกันค่ะแต่งหน้ายังไงให้ดูสวยใสเป็นธรรมชาติที่สุดเขาจะเลือกใช้สีออกโทนน้ำตาลในการแต่งเป็นอายแชโดว์มันจะมีมิติอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ไหม เออ ค่ะ อ๋อให้มันดูมีมิตินิดนึงแต่ว่าหน้าเราก็คือยังดูสวยใสเป็นธรรมชาติอ้าวแล้วถ้าเกิดสมมติว่าคนที่มีสิวฝ้ากระอย่างนี้ทำยังไง
ใช่ ไม่ยากเลยเรามีนวัตกรรมใหม่ๆมา
มีนวัตกรรมใหม่ๆอีกแล้ว
มาดูแลผิวหน้าที่หมองคล้ำ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่านวัตกรรมอันนั้นคืออะไรค่ะ
สวัสดีค่
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
ะ
ับ
ค่ะคุณหมอถามนิดนึงเลย Double White นี่คืออะไรคะ
เป็นลักษณะของเลเซอร์รูปแบบใหม่ เข้ามาในเรื่องผลัดเซลล์ผิวทำให้หน้าขาวใสขึ้น
อ๋อ
ในเรื่องของการทำให้กระฝ้าจางได้เร็วขึ้น
ก่อนที่เราจะเข้ามา ทำเลเซอร์ตัวนี้ค่ะก็คือต้องมีการปรึกษา
ครับ อ๋อ
ทางแพทย์ก่อนด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับโดยปกติแล้วก็คือต้องเข้าห้องตรวจเจอหมอก่อนก็มาปรึกษาได้ว่ามีลักษณะของผิวหน้าแบบนี้อยากจะทำให้แก้ไขในเรื่องอะไรบ้าง
อืม
ก่อนทำเลเซอร์ก็ต้องมีการเตรียมหน้าเพื่อเปิดรูขุมขนกันก่อน ขั้นตอนนี้ก็คือการทำ IPL ก็ต้องมีการลงเจลเพื่อลดการเสียดสีกับผิวหน้า จากนั้นก็จะเป็นเลเซอร์ pure อันนี้เลิศมากๆค่ะ เพราะว่าแสงจะเข้าไปจับผิวหน้าในส่วนที่หมองคล้ำกว่าจุดอื่น เป็นพวกฝ้ากระ อย่างนี้นี่เองเขาถึงได้เรียกว่า Double White เพราะเป็นเลเซอร์ 2 ตัว วันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอบิ๊กมาก
ค่ะ
ๆ เลยนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เวลาของพวกเราสองคนวันนี้ก็หมดแล้วนะคะ พบกับเพชรและพลอยในรายการ
Get it change เปลี่ยนคุณให้เป็นอีกคน
Change ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 10โมง25 ถึง 10โมงครึ่งทางททบ 5 แห่งนี้ค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย วุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้